สวัสดีครับทุกคนครับอีทบ่าวข้าวเหนียวครับ มาแล้วครับวันนี้อีทบ่าวข้าวเหนียวนะครับ อยู่ที่วัดเทียนถวาย ตำบลบ้านใหม่อำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานีนะครับผม วันนี้นะครับอีทบ่าวข้าวเหนียวอยากพาทุกคนมาเลาะครับ มาเลาะ วัดเทียนถวายนะครับ วัดเทียนถวายมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ เดี๋ยวบ่าวข้าวเหนียวจะพาไปเบิ่งนะครับ วัดเทียนถวายนะครับ ตอนนี้เริ่มเป็นที่รู้จักเยอะนะครับนักท่องเที่ยวหรือว่าสายมูทั้งหลายนะครับ ที่ชอบทำบุญชอบเข้าวัดไหว้พระอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้เริ่มรู้จักวัดเทียนถวายเยอะแล้วก็เริ่มมากราบไหว้ที่นี่เยอะนะครับ วัดเทียนถวายมีที่ไปที่มายังไง ในสถานที่ต่างๆ ด้วยว่ามีอะไรบ้าง แต่ที่แน่ๆเลยนะครับ ที่หลายๆท่านน่าจะรู้จักกันเนาะในช่วงนี้เวลานี้ วัดเทียนถวายมีองค์หลวงปู่ทวดเนื้อทองเหลืองที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดปทุมธานีด้วยครับ ท่านลมดำนะครับเขาเรียกว่า ให้เป็นสีดำนะครับ ทุกคนแต่พอบรรยากาศกลางคืนนะครับ เวลา โดนไฟสปอตไลท์แล้วเวลาเราถ่ายรูปอะไรออกมา จะส่องแสงเป็นเนื้อทอง สีทองนี่ครับทุกคนทุกคนเชื่อไหมเดี๋ยวถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวบ่าวข้าวเหนียวจะ นำรูปมาให้ดูนะครับ ว่าเวลาเราถ่ายออกมาแล้วช่วงกลางคืนจะเป็นบรรยากาศแบบไหน วัดเทียนถวายนะครับ มีจุดที่น่าสนใจมีที่ไหนบ้าง มีโบสถ์เก่าพระวิหารเก่านะครับ ที่บ่าวข้าวเหนียวพอรู้มานะครับ ก็สร้างมาน่าจะได้ 600 กว่าปีนะครับ โบสถ์หรือพระวิหารนะครับที่สร้างขึ้นมา 688 ปีครับทุกคน และวัดนี้มีที่ไปที่มาด้วยเนาะ มีเรื่องเล่าที่น่าสนใจด้วยนะครับ ตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านใหม่อำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานีนะครับ ตอนนี้วัดเทียนถวายตั้งอยู่ติดกับริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ทุกคนตอนนี้รู้สึกเลยว่าบรรยากาศดีมาก ทุกคนมองข้างหลังนะครับ จะเห็นเป็นต้นไม้บรรยากาศดีครับ ตอนนี้ที่กล้องผมมัน โยกๆนะครับ คือลมนะครับ ลมมาสบายครับ เย็นมากวันนี้แดดไม่ค่อยร้อนสักเท่าไหร่นะครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับ 19หรือ20 แล้ว วันนี้เป็นวันที่ 20เนาะวันที่ 20 เมษายนนะครับ 2568 ครับผม วันนี้ก็รู้สึกว่าน่าจะมีคน มาเยอะนะครับ ตอนนี้นักท่องเที่ยวเริ่มเยอะแล้วนะครับ ก็กราบไหว้หลวงปู่ทวด หลวงปู่ทวดอยู่ข้างหน้าบ่าวข้าวเหนียว แต่เดี๋ยวบ่าวข้าวเหนียวจะพาทุกคนเดินเลาะเราไปดูว่าแต่ละจุดมีที่ไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวจะพาไปกันครับ ไป ตอนนี้บ่าวข้าวเหนียวนะครับอยู่ ตรง โบสถ์นะครับ โบสถ์เก่า 688 ปีนะครับ เดี๋ยวบ่าวข้าวเหนียวจะพาทุกคนไปดูนะว่า ข้างในเป็นยังไงบ้าง สวยงามไหมใครที่ ชอบโบราณสถานของเก่าๆอะไรประมาณนี้นะครับ ตามมาได้นะครับ ที่วัดเทียนถวายครับ เราจะเข้าไปดูโบสถ์เก่านะครับ 688 ปี ไปกันครับ ไป ครับทุกคนครับ ตอนนี้บ่าวคนนี้อยู่ตรงโบสถ์เก่านะครับผมโบสถ์เก่า ที่ตำนานเล่าขานกันมา 688 ปีนะครับ ข้างหลังบ่าวคนนี้นะครับ จะเป็นองค์พระเจ้าอู่ทองนะครับ ข้างในก็จะมีองค์หนึ่งนะครับ ผม พระเจ้าอู่ทองครับ เราเข้าไปดูข้างในกัน ไป
ใครได้ผ่านมา คนเมาสุราก็ หาย เลยเรียกวัดเล่าเจิดไง ที่มาที่ไปเช่น นี้
ประวัติยาวนานพ้นผ่านด้วยกาลเวลา เดิมเจ้า
เมื่อสมัยนั้นนะครับ ผมร.5นะครับ ท่านได้เสด็จนั่งเรือผ่านเนาะเพิ่นสิไปธุระเพิ่นแหละครับบอกที่บอกง่ายแน่
ไปอยุธยา
จะไปอยุธยานะครับ ท่านร.5จะไปอยุธยาก็เลยนั่งเรือผ่านนะครับแม่น้ำเจ้าพระยา ก็เลยผ่านมาวัดเทียนถวายท่านเลยเสด็จขึ้นมา มาสันเข่านะครับ มากินข้าวที่หลักภาษาบ้านเฮาเนาะมากินข้าวกับ พระเจ้าอาวาสสมัยนั้นนะครับ ผมแล้วก็ท่านก็ได้ถ่ายรูปกับเจ้าอาวาสสมัยนั้นด้วย แล้วก็พร้อมมอบเงินถวายวัด 20 บาทสมัยนั้นครับ รู้สึกน่าจะเยอะนะครับ 20 บาทสมัยนั้นเยอะมากเลยทีเดียวนะครับ ในโบสถ์นี้ก็จะ มีรูปถ่ายนะครับ แล้วก็มีเรื่องเล่าประวัติย่อๆนะครับ ที่ทางวัดได้นำมา ติดตั้งแล้วก็โชว์ให้ทุกคนได้รู้กันว่าประวัติความเป็นไปเป็นมายังไงบ้างนะครับ นี่ เข้ามาข้างในเย็นนะครับ ก็มีการแต่งเติมทาสีอะไรนะครับ เพื่อให้มันดูสวยงามขึ้นเนาะแล้วก็ดูคงทนขึ้นนะครับ
ใจ ให้บุญเกื้อหนุนนำชัยคิดหวังสิ่งใด ให้สมใจหวัง
โอเคครับทุกคนครับ ตอนนี้บ่าวข้าวเหนียวครับอยู่ที่ ตรงนี้เขาเรียกว่าพระวิหารนะครับผม เป็นจุด ที่ทางวัดนะครับ ได้ ก่อตั้งแล้วก็สร้างขึ้นมา เหมือนเป็นการหล่อรูปปั้นเจ้าอาวาสแต่ละ สมัยนะครับ แล้วก็นำมา รวมกันตรงนี้เพื่อให้ ประชาชนญาติพี่น้องได้มากราบไหว้นะครับ มาสักการะกันนะครับตรงนี้ครับผม ครับทุกคนครับนี่นะครับ หลวงปู่นะครับหลวงปู่พระครูปทุมรัตนพิทักษ์นะครับ ผมเป็นหลวงปู่ที่ริเริ่ม สร้างองค์หลวงปู่ทวดนะครับ ที่อยู่วัดเทียนถวายนะครับ ผมตอนนี้ท่านก็ได้มรณภาพไปแล้วนะครับ ก็มี เจ้าอาวาสวัดท่านใหม่นะครับ ผมเจ้าอาวาสวัดท่านใหม่นะครับ พระมหาสมเกียรตินะครับ ผมก็ได้ดำเนินการต่อนะครับ ตอนนี้ก็ไปที่เสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็เหลือการตกแต่งเพิ่มเติมให้ดูสวยงามขึ้นนะครับ
เกื้อหนุนนำใจคิดหวังสิ่งใดให้สมใจหวัง
กราบหลวงปู่
ทุกคนครับ เราเดินผ่านมาตรงนี้พอดีเนาะ เจอศาลแม่ตะเคียนครับ นี่ได้ยินมาเขาบอกว่า นี่ครับข้างหลังจะเป็นต้นแม่ตะเคียนเนาะ ก็น่าจะอยู่เป็น100 ปีแล้วครับ แล้วก็ทางวัดก็มีการ สร้างศาลแม่ตะเคียนขึ้นมาเนาะ สาย คอหวยนะครับ <laughs> ต้องมากันแล้วนะครับ ที่นี่ครับ
ไปที่มีที่วัดแห่งนี้ วัดเทียนถวาย
ครับทุกคน เข้ามาถึงตรงนี้นะครับ โอ้บรรยากาศดีครับ ลมมานะครับ มาอีกหน่อยนึงนะครับ ก็จะเป็นที่ให้อาหารปลานะครับ เป็นสระนะครับผม มีดอกบัวด้วยทุกคน แล้วก็มีเครื่อง ปั่นน้ำนะครับ ข้างในก็จะมีปลานะครับ ทุกคนมาให้อาหารปลากันได้นะ เราไปดูกันครับ
วัดเกวียนสวัย สมัยพระเจ้าอู่ทองสร้างขึ้นครั้งมาตั้งกองเกวียนพักเป็นหลักอาศัย ในยามค่ำคืนสุมฟืนเพื่อจุดดวงไฟ ส่องแสงสว่างไสวัยที่พึ่งทางใจยามนั้น
ผ่านหลายสมัย วัดเกวียนสวัยน้ำเก่าเปลี่ยนชื่อไปตามเรื่องราวมาเป็นวัดเทียนถวายใครได้ผ่านมา คนเมาสุราก็หายเลยเรียกวัดเล่าเจิดไง ที่มาที่ไปเช่น นี้
ประวัติยาวนานพ้นผ่านด้วยการเว
บรรยากาศดีครับ ต้นไม้เยอะนะครับ ฝั่งอีกฝั่งทางนู้นนะครับ ก็จะเป็นต้นจามจุรี เยอะครับ
ธานี ยาวนานกว่า600 ปีสถานแห่งนี้มีความ
เดี๋ยวเราจะพาไปไหว้หลวงปู่ทวดกันนะครับ ครับทุกคน ข้างหลังบ่าวข้าวเหนียวตรงนี้นะครับ เป็นโบสถ์ใหม่นะครับแต่อันนี้เป็นโบสถ์ใหม่ที่สร้างขึ้นมาใหม่นะครับ โบสถ์เก่าจะอยู่ข้างหลังนะครับ สวยงามครับ ข้างในสวยนะครับ แต่ตอนนี้ ทางวัดปิดประตูไว้เนาะถ้ามีโอกาสนะครับ จะพาเข้าไปดูข้างในนะครับ ถ้าเราจะเข้าไปดูข้างในคือเราต้องแจ้งเจ้าหน้าที่วัดนะครับ ท่านจะได้มาเปิดให้เนาะ เราเข้าไปดูข้างในสวยงามมากครับบ่าวข้าวเหนียวเคยเข้าไปดูแล้ว สวยจริงๆครับ
ปางป่าลีไลคุ้มครองใจให้ไฟทำดี วัดเทียนถวายแห่งนี้ปทุมธานีคือที่พึ่งใจ ให้บุญเกื้อหนุนนำใจคิดหวังสิ่งใด
ครับทุกคนครับ ตอนนี้บ่าวข้าวเหนียวอยู่ลานหลวงปู่ทวดนะครับ ผม วัดเทียนถวายครับนี่ด้านหลังเลยครับ องค์สง่ามากครับ เป็นองค์ทองเหลืองนะครับ แต่ทางวัดนะครับ ลงควันให้เป็นองค์ดำนะครับ ผมเวลาถ่ายรูปออกมานะครับโดนไฟโดนสปอตไลท์ สีเหลืองทองลามสีเหลืองงามอลามอลามอลาม สีเหลืองทองงามอลามสีเหลืองทองงามอลามครับ เดี๋ยวบ่าวข้าวเหนียวจะพาไปกราบไหว้ครับติดกับริมแม่น้ำเจ้าพระยาครับ บรรยากาศดีครับ แต่ตอนนี้รู้สึกว่าแดดร้อนมากครับ ร้อนจ้าเลยครับแต่นี้จะ4 โมงเย็นแล้วนะครับบ่าย 3จะ4 โมงเย็นแล้วยังร้อนอยู่เลย แต่ก็ถือว่ายังมีลมนะครับ มีต้นไม้เยอะหน่อย ก็เลยรู้สึกว่าไม่ค่อยร้อนสักเท่าไหร่นะครับ ไปเดี๋ยวเราจะไปไหว้หลวงปู่ทวดกันครับ ไป
หากใครได้มาด้วยแรงศรัทธาเลื่อมใส ขอพระปางมารวิชัย ปัดเป่าภัยอย่าให้ราวี ปางป่าลีไลคุ้มครองใจให้ไฟทำดี วัดเทียนถวายแห่งนี้ปทุมธานีคือที่พึ่งใจ ให้บุญเกื้อหนุน
โอเคครับทุกคน
คิดหวังสิ่งใด
เมื่อกี้บ่าวคนเดียวก็ไปกราบไหว้หลวงปู่แล้วนะครับแต่ไม่ได้ถ่ายเนาะ รีบไหว้ครับ อากาศเย็นเกินไปครับ <laughs> ใครอยู่ใกล้ๆนะครับ ผมอยู่แถววัดเทียนถวายหรือปทุมธานีนะครับแวะมากราบไหว้ได้นะครับผม ตอนนี้เริ่มเป็นที่รู้จักเยอะแล้วก็นักท่องเที่ยวเริ่มมากันเยอะนะครับ องค์หลวงปู่ทวด ที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดปทุมธานีครับ วัดเทียนถวาย
สรรสร้างความดีปัดเป่าทุกภัยที่มีที่วัดแห่งนี้ วัดเทียนถวาย